ว้ายใครใครอันนี้มีไหม ปกติ ค่อยๆไปนะ
เบ
ว้ายใครใคร
โอ้ย
ใครอะ ขับดีๆนะกีตาร์ไม่งั้นเราสองคนพ่อลูกจะตุยกันหมด คุณคิดว่ามันปกติไหม
จุ๊บปังเยอะ
ใครอะกี
ป้าข้างบ้านเองป้าข้างบ้านผม
ป้า ป้าข้างบ้านเหรอ
ใช่
แล้วมาเกาะรถทำไมเฮ้ยมันมีวัดด้วยเหรอ ปกติแล้วมันมีวัดเฮ้ย มันมีวัดอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่เหรอ
ว้าย
แมงมุม
อะไรอ่ะ
กิ่งไม้หรือว่า
งู งูเห่า อุ้ยมีงูเห่าตกใส่รถไปดีกว่า โอ้โห อันนี้ นางรำข้างบ้าน
ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า โอ้โห ชัดเลยคนที่ไหน
พี่คน
จะมาแต่งชุดนางรำดึกดึกดื่นดื่น
อันนี้เขามาซ้อมเปล่า
ซ้อมซ้อมไปคนเดียวไปแล้วโอ้ยโอ้ย